ก็นับว่าเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วนะครับ ที่มีการพบการเสียชีวิตของวัวที่เป็นปริศนา และการตัดอวัยวะวัวด้วยความแม่นยำเหมือนว่าจะเป็นการผ่าตัด เหตุการณ์นี้ได้สร้างปัญหาให้กับผู้คนชาวสหรัฐอเมริกา ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ หรือว่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำอันน่าสยดสยองเหล่านี้ ที่แกรนด์เคาน์ตี้ รัฐออริกอน 322 กิโลเมตรตะวันออกของพอร์ตแลนด์ ณ พื้นที่เลี้ยงวัวขนาดใหญ่นับพันเอเคอร์ MT แอนเดอร์สัน ชายผู้ประกอบอาชีพทำฟาร์มมาแล้ว 25 ปีได้เล่าว่า เช้าวันหนึ่ง ราวต้นเดือนมิถุนายนปี 2021 เขาได้สังเกตเห็นวัวของเขา 3 ตัวมีอาการผิดปกติไม่ยอมเข้าฝูง ชอบหลบอยู่หลังฝูง และขณะเดินผ่านประตูไปยังอีกฝั่งหนึ่งของพื้นที่ทั้ง 3 ตัวก็จะเดินผ่านประตูเป็น 3 ตัวสุดท้าย แต่เขาก็ยังไม่ทันสังเกตอะไร และคิดว่าอีก 2 วันนั้นจะไปดูอาการเจ้าวัวทั้ง 3 ตัวอีกครั้งว่าเป็นยังไงบ้าง เช้าวันรุ่งขึ้น เขาขับรถกระบะไปยังพื้นที่ฟาร์มส่วนตัว เขาได้พบว่าวัวตัวหนึ่งของเขานั้นนอนตายอยู่ในบริเวณนั้น สภาพนั้นถูกตัดอวัยวะ มีรอยแผลฉกรรจ์อยู่บริเวณหัวไหล่ เป็นแผลทางยาวประมาณ 60 เซนติเมตร เป็นรอยกรีดตรงคล้ายกับการถูกตัดด้วยของมีคม ที่บริเวณปากของวัวนั้นถูกลอกหนังออกไป ลิ้นวัวถูกตัดออก บริเวณโดยรอบนั้นไม่มีร่องรอยการดิ้น ไม่มีเลือดอยู่ในบริเวณนั้นเลยครับ เขาคิดว่าวัวตัวนี้น่าจะตายไม่ต่ำกว่า 2 วันแล้ว แต่ที่น่าแปลกก็คือไม่มีสัตว์กินซาก ไม่ว่าจะเป็นนกแร้ง นกกา หรือหมาป่าอยู่ในบริเวณนั้น เขาสันนิษฐานว่าเบื้องต้นวัวของเขาน่าจะถูกลูกดอกผสมยาพิษยิงจนเสียชีวิตครับ เมื่อนำเรื่องนั้นไปแจ้งกับทางนายอำเภอ ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบประมาณ 2 วัน และก็ทำการสรุปบอกกับเจ้าของฟาร์มคนนี้ว่าวัวของเขาน่าจะถูกหมีทำร้าย ซึ่งตัวเขาเองนะฮะก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีทางที่บริเวณพื้นที่นั้นจะมีหมีเข้ามาทำร้ายสัตว์เลยครับ และไม่เคยมีประวัติแบบนี้มาเลยด้วย ส่วนเรื่องราวที่ว่ามีสัตว์ถูกฆ่าและถูกตัดอวัยวะนั้นก็เป็นเรื่องเล่าที่เคยมีการเล่ากันมาตั้งแต่สมัยเขานั้นเป็นเด็กนะฮะ แต่เขาก็ไม่เคยสนใจ จนเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับตัวของเขาเองครับ ที่แกรนด์เคาน์ตี้รัฐออริกอน 32 กิโลเมตรตะวันออกเฉียงใต้ของพอร์ตแลนด์ แมตต์ คาร์เตอร์ ได้เล่าว่าเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์และตัดอวัยวะของสัตว์ไปตั้งแต่ในช่วงยุคทศวรรษที่ 1970 แต่ก็คิดว่าเรื่องเล่านี้มันก็คือเรื่องเล่าเหมือนกับเรื่องอื่นๆทั่วไปที่มันไกลตัวเขาอะนะฮะ จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งของเดือนสิงหาคมปี 2020 ในขณะที่เขานั้นกำลังขับรถตรวจดูพื้นที่การเลี้ยงปศุสัตว์ก็พบว่าวัวตัวหนึ่งของเขานั้นนอนเสียชีวิตอยู่ริมบริเวณบ่อเก็บน้ำที่สำหรับให้วัวกินนะฮะ พบว่าบริเวณริมฝีปากของวัวนั้นถูกลอกตัดลิ้นออกไปช่วงสะโพกก็ถูกมีดกรีดและก็มีลำไส้ของวัวทะลักออกมาครับ ในช่วงหน้าหนาวของปี 2022 นะฮะเขาก็พบว่าวัวอีกตัวหนึ่งของเขานั้นก็ถูกตัดอวัยวะออกไปด้วยเช่นกันซึ่งมันเกิดห่างจากตัวบ้านของเขาไปไม่ถึง 800 เมตร บริเวณโดยรอบนะฮะก็ไม่พบการดิ้นรนหรืออะไรเลยครับตรงพื้นดินนะฮะก็แทบไม่มีเลือดไม่มีอะไรน่าสงสัยนอกจากอวัยวะของวัวนั้นถูกตัดออกไปเท่านั้น มันก็คืออวัยวะในการสืบพันธุ์และหางของมันครับ และในเช้าของวันนั้นนะฮะที่มันมีหิมะหนามากก็ไม่พบร่องรอยของผู้บุกรุกไม่พบรอยเท้าไม่พบรอยล้อรถหรือก็ไม่พบรอยของสัตว์นักล่าต่างๆเลยครับและสิ่งนี้ก็ไม่น่าเกิดจากสัตว์นักล่าอีกด้วยแต่เจ้าหน้าที่นั้นก็ไม่พบหลักฐานอื่นใดเพื่อนำมาอธิบายเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ ที่ลีเลอร์เคาน์ตี้แบรนด์รัฐออริกอน เจเรมี่ไมโฮมเจ้าหน้าที่สำนักงานในอำเภอลีเลอร์เคาน์ตี้ได้เล่าว่าทางสำนักงานนั้นเจอซากสัตว์ที่ถูกฆ่าถูกตัดอวัยวะสามารถยืนยันได้ว่าเกิดขึ้นมาแล้ว 5 ตัวนับตั้งแต่ปี 2019 ครับ อย่างเช่นในเดือนกรกฎาคมในปี 2020 เขาได้รับแจ้งจากชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มว่ามีสัตว์ที่เขาเลี้ยงดูนะฮะเสียชีวิตและถูกตัดอวัยวะเขาก็ได้รีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับที่นั่นนะฮะก็พบซากวัวตัวหนึ่งอยู่ในลักษณะนอนหมอบอยู่ใต้ต้นไม้หัวของมันยกสูงขึ้นจากพื้นประมาณ 5-6 นิ้วมองไกลๆก็ดูเหมือนว่าเจ้าวัวตัวนี้น่าจะป่วยและมันก็นอนนิ่งอยู่แบบนั้นนะฮะ แต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็พบว่าเจ้าวัวตัวนี้มันเสียชีวิตไปแล้วในสภาพแข็งทื่ออยู่แบบนั้นเลยครับ อวัยวะระบบสืบพันธุ์นั้นก็ถูกตัดออกไป เขาก็ไม่สามารถสืบหาสาเหตุหรือร่องรอยของผู้กระทำผิดได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการบุกรุกจากมนุษย์และมั่นใจว่ามันไม่ได้เกิดจากฝีมือสัตว์นักล่าอย่างแน่นอนด้วยครับ กิลเลียมเคาน์ตี้พอร์ตแลนด์รัฐออริกอน ในวันที่ 22 มีนาคมปี 2020 เฮอร์เซล แลนติส กับหลานๆของเขานะฮะได้เดินทางออกล่ากวางในช่วงฤดูกาลล่ากวางของเมืองครับ ระหว่างขับรถไปตามทางนะฮะไปตามถนนที่มันลัดเลาะป่าเขาและเขาก็พบซากวัวตัวหนึ่งนอนอยู่บริเวณข้างทาง พบว่ามันถูกตัดอวัยวะออกไปด้วย ผิวหนังของวัวชิ้นใหญ่นั้นถูกลอกออกไปจากท้องยาวไปจนถึงช่วงบั้นท้ายของวัวครับและเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะแม้ว่าเขาเนี่ยจะเคยล่าสัตว์มานานแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นอะไรที่มันป่าเถื่อนดูโหดร้ายมากไปกว่านี้เลยนะครับ ยูมาทิลลาเคาน์ตี้ พอร์ตแลนด์ รัฐออริกอน ดาวิด ฮอตได้เล่าว่าเขาเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เสียชีวิตนะฮะ และก็ถูกตัดอวัยวะในช่วงทศวรรษที่ 1970 เหมือนกับคนอื่นเลยนะครับ สมัยนั้นเขาอยู่กับพ่อที่ทำงานอยู่ในกระทรวงการเกษตร จากนั้นต่อมาในปี 2019 ตัวเขาเองก็ได้พบกับเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ เขาพบว่าวัวตัวหนึ่งของเขาเนี่ยนอนเสียชีวิต ซึ่งก็เป็นวัวที่มีสุขภาพดีสมบูรณ์ และไม่มีสาเหตุอะไรที่จะทำให้มันเสียชีวิตตามธรรมชาติได้เลยนะครับ สภาพของมันเนี่ยถูกตัดริมฝีปาก ตัดลิ้นออกไป และกระพุ้งแก้มเนี่ยก็ถูกตัดออกไปจนเห็นฟันกรามครับ อวัยวะในการสืบพันธุ์นั้นก็ถูกตัดออกไป และก็มีแผลรูปวงกลมด้วยนะฮะ รอยบาดแผลก็เป็นลักษณะเหมือนว่าถูกใช้มีดที่มีคมมากๆ ตัดออกไปอย่างแม่นยำครับ จูลี่ สแปรี่ สัตวแพทย์สาวจากการ์ดเนอร์ ในฐานะสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในโรคของวัวนะฮะ เธอก็ได้เล่าว่าเมื่อเธอได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ถูกฆ่า และอวัยวะสืบพันธุ์นั้นถูกตัดออกไป เธอไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใดฮะ เพราะว่าตามธรรมชาติแล้ว สัตว์นักล่ามักจะกินอวัยวะสืบพันธุ์และช่วงบั้นท้ายของวัวก่อนเสมอ แต่สิ่งที่ทำให้เธอนั้นสงสัยก็คือ ลิ้นของวัวจะไม่ถูกสัตว์นักล่าแตะต้องนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติที่ลิ้นของวัวนั้นหายไปหลังจากการเสียชีวิต เธอคิดว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติเกิดขึ้นจริงๆก็เป็นได้ แล้วเธอคิดว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากสัตว์นักล่าอย่างแน่นอนครับ ต่อมาในช่วงฤดูร้อนปีหนึ่งนะฮะ จูลี่ สแปรี่ ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าของปศุสัตว์แห่งหนึ่ง ให้เธอไปช่วยในการชันสูตรวัวของเขาที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาครับ เจ้าวัวตัวนี้ก็เป็นวัวสาวที่แข็งแรงนะฮะ และก็ไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าทำไมวัวตัวนี้ต้องตายครับ คุณหมอจูลี่พบว่าเจ้าวัวตัวนี้มีแผลถูกตัดจากช่องท้อง และส่วนลิ้นของวัวก็หายไป เหลือแต่เพียงแค่บริเวณโคนลิ้นของวัวเท่านั้น เธอไม่สามารถให้เหตุผลการเสียชีวิตของสัตว์ตัวนี้ได้ และเมื่อนำเลือดและก็เนื้อเยื่อของเจ้าวัวนั้นไปตรวจ ก็ยังไม่สามารถยืนยันหาสาเหตุการเสียชีวิตของเจ้าวัวได้ด้วยเช่นกันนะครับคริสโตเฟอร์ โอไรอันได้ตามเรื่องราวของการตายของปศุสัตว์ที่หาคำตอบไม่ได้มายาวนานกว่า 30 ปี เขาพบว่ามี 200 เคสที่พบนั้นนะฮะ เป็นสิ่งที่มันน่ากลัวสำหรับเขามากๆครับ และมักจะไม่มีเจ้าหน้าที่นั้นเข้ามาสืบสวนสอบสวนอย่างจริงจังเลย หลายกรณีตัวอย่างนะฮะ เขาก็พบว่ามีรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นกับวัวนั้น เป็นรอยผ่าจากการใช้มีดอย่างแม่นยำมากๆนะฮะ เขาก็เลยสืบย้อนกลับไปว่า ร่องรอยวัวถูกทำให้เสียชีวิตและตัดอวัยวะนั้นนะฮะก็มีการบันทึกมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าเจมส์ที่ 1 แห่งอังกฤษในปี 1606 แล้วนะครับ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องโด่งดังอะไรสำหรับประชาชนคนทั่วไป เป็นแค่เรื่องที่คนในท้องที่รับรู้และคาใจมาตลอดแค่นั้นเองครับ จนกระทั่งเกิดเหตุในกรณีของสนิปปี้ในปี 1967 ทำให้เรื่องนี้โด่งดังจนกลายเป็นข่าวระหว่างประเทศเลยนะครับ สนิปปี้ก็เป็นม้าที่อาศัยอยู่ในเขตซานลูอิสวัลเล่ในโคโลราโด มีคนไปพบซากของมันพบว่าไขสันหลังของมันนั้นหายไปจากกระดูกสันหลังครับ ไม่พบช่องในการเจาะเข้าไปเอาไขสันหลังของมันที่มีการมองเห็นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้างบนหรือข้างล่างก็มองไม่เห็นครับ สมองของมันก็หายไปด้วยโดยที่กระโหลกนั้นไม่ได้เปิดเจาะอะไรเลยนะฮะ ระบบหายใจก็หายไปอย่างเช่นกันครับ แน่นอนว่าครอบครัวผู้เป็นเจ้าของม้าสนิปปี้เนี่ยก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก ราวกับว่าเจ้าม้าตัวนี้นะฮะ ในขณะที่มันวิ่งจู่ๆมันก็ล้มลงและเสียชีวิตทันทีทันใดนั่นเองครับ ที่น่าตกใจก็คือบริเวณโดยรอบนั้นนะฮะก็ไม่มีเศษเนื้อ ไม่มีเลือดนะฮะ ไม่มีของเหลวที่ไหลออกมาจากร่างกายของม้าในบริเวณนั้นเลย ไม่พบหลักฐานหรือสาเหตุการเสียชีวิตของเจ้าม้าตัวนี้ด้วยนะครับ มีพยานบุคคลอ้างว่าเขาเห็นเจ้าม้าตัวนี้วิ่งเป็นวงกลมประมาณ 2-3 รอบ แล้วมันก็หายไป ต่อมานะฮะก็มีคนไปพบร่างของมันอยู่ห่างจากจุดนี้ไปประมาณ 30 เมตร เนื่องจากการเสียชีวิตและการหายไปของอวัยวะบางส่วนของเจ้าสนิปปี้ครับ ก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยมีการสันนิษฐานถึงเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ หรือสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดขึ้นจากฝีมือของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวหรือ UFO และก็ยังมีบันทึกที่ผู้คนเชื่อว่ามีคนพบเห็นยานบินปริศนาหรือ UFO เนี่ยบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเดียวกันที่เจ้าม้าสนิปปี้เนี่ยเสียชีวิตในช่วงปลายฤดูร้อน หรือช่วงฤดูใบไม้ร่วงในปี 1967 ครับ โดยเฉพาะในเมืองโคโลราโดนะฮะก็มีการพบเห็นยานบินลึกลับหลายครั้ง จึงไม่แปลกใจที่จะมีการเชื่อมโยงการเสียชีวิตและการสูญหายของอวัยวะของมันเข้ากับเรื่องราวจานบินลึกลับต่างดาวนะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีกรณีสัตว์ถูกตัดอวัยวะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ที่โคโลราโด แคนซัส มิสซูรี โอคลาโฮมา เป็นต้นครับ โดยเฉพาะในช่วงปี 1973 ถึง 1979 ก็เกิดขึ้นราวกับนรกแตกเลยนะฮะ พื้นที่ที่มีการพบสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตและถูกตัดอวัยวะออกไป ไม่ว่าจะเป็นไอโอวา เนเบรสกา อาร์คันซอ นิวเม็กซิโก เท็กซัส โอไฮโอ วิสคอนซิน เซาท์ดาโกตา มินนิโซตา รวมแล้วนะฮะก็พบพื้นที่ที่มีการเกิดเหตุถึง 14 รัฐเลยครับ โดยเฉพาะในรัฐนิวเม็กซิโกก็มีการพบสัตว์เสียชีวิตที่เป็นปริศนามากกว่า 150 กรณี และก็ยังมีรายงานว่าพบซากวัว 3 ตัวเนี่ยเรียงกันอยู่บริเวณแนวเส้นตรงห่างกันถึง 137 เมตรนะฮะ ลิ้น ตา และอวัยวะสืบพันธุ์ของมันนั้นถูกตัดออกไปอย่างแม่นยำ ราวกับการใช้แสงเลเซอร์ในการตัดครับ ในช่วงปี 1973 เป็นต้นมานะฮะ ก็มีการพบว่ามีการพบสัตว์เลี้ยงและถูกตัดอวัยวะเป็นปริศนามากกว่า 10,000 กรณี และเชื่อว่าสัตว์เสียชีวิตปริศนา 1 ใน 10 นั้นนะฮะ ก็เป็นเพียงสัดส่วนที่เจ้าของฟาร์มแจ้งต่อเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นครับ ดังนั้นการเสียชีวิตของสัตว์ปริศนาน่าจะมีมากกว่ารายงานที่ถูกแจ้งไปอย่างน้อย 9-10 เท่าก็เป็นได้ครับ และสิ่งที่เป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ก็คือ ไม่มีใครรู้ว่าคนหรืออะไรก็ตามนะฮะที่จัดการกับวัวพวกนั้น ทำให้มันอยู่นิ่งๆได้อย่างไร หรือทำให้มันเสียชีวิตอย่างไรครับ ใช้อะไรในการตัดอวัยวะถึงมีความแม่นยำมากๆ และจัดการกับเลือดหรือร่องรอยบริเวณโดยรอบให้เรียบร้อย ราวกับว่าเจ้าวัวเนี่ยมันนอนนิ่งๆ แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างไรเลยนะฮะ จากตัวอย่างของเนื้อเยื่อและเลือดนั้นก็ไม่สามารถตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตได้ เนื่องจากเจ้าวัวเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 3-5 วัน จึงจะมีการค้นพบซากของมันครับ แล้วก็มีรายงานว่าวันที่ 4 พฤษภาคมในปี 1998 เวลา 11:55 น.มีการแจ้งเหตุว่าพวกวัวเนี่ยนะฮะถูกฆ่าและถูกตัดอวัยวะโดยบริเวณกระพุ้งแก้มนะฮะจนทำให้เห็นกระดูกกราม และก็มีอวัยวะในการสืบพันธุ์นั้นถูกตัดไปด้วยครับ จากนั้นก็มีรายงานการพบว่าเจ้าวัวเนี่ยนะฮะมันถูกทิ้งจากที่สูงบริเวณรั้วกั้นปศุสัตว์ ขาของมันเนี่ยหักบิดผิดรูปผิดรอย บางตัวก็พบว่ากระดูกสันหลังเนี่ยแตกละเอียดเลยครับ ราวกับว่ามันถูกยกขึ้นไปในที่สูง และก็ถูกทิ้งลงมาโดยตรง บ่อยครั้งนะฮะก็พบว่าเจ้าวัวเหล่านี้ถูกพบเสียชีวิตห่างจากฟาร์มของมันไปไกลกว่า 3 กิโล 5 กิโล 6 กิโล หรือแม้แต่ 11 กิโลเมตรก็มีครับ ดังนั้นนะฮะไอ้เรื่องประหลาดเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นกับวัว การตายปริศนา หรือซากที่พบเนี่ยมันผิดรูปผิดรอย มันก็เลยเกิด4ทฤษฎีขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นี้นะฮะ หรือที่เรียกว่า Mysterious Mutilation หรือปริศนาการเสียชีวิตของวัวในสหรัฐอเมริกา และก็การชำแหละอวัยวะของมันนะฮะ โดยอิงจากหลักฐานที่มีอยู่และแนวคิดที่ได้รับจากการพูดถึงบ่อยครั้ง ในวงการสมมติฐานลึกลับ และสารคดี Unsolved Mystery ที่ฉายทาง Netflix ก็สามารถสรุปได้ดังนี้นะครับ 1. ทฤษฎีสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก Alien Theory แนวคิดเนี่ยฮะเชื่อว่าปรากฏการณ์การชำแหละวัวและสัตว์เลี้ยงอื่นๆนั้นอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มาเยือนโลกของเราเพื่อทำการตรวจสอบหรือเก็บตัวอย่างทางชีววิทยาจากสิ่งมีชีวิตบนโลกครับโดยเฉพาะวัวนะฮะซึ่งเป็นสัตว์ตัวใหญ่มีระบบเลือดอวัยวะภายในและสรีรวิทยาที่นักวิจัยบางคนเชื่อว่าอาจจะมีความใกล้เคียงกับมนุษย์ในหลายระบบครับสิ่งที่ทำให้แนวคิดนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางก็คือหลักฐานที่แปลกประหลาดเช่นรอยผ่าที่เรียบเนียนแม่นยำเหมือนใช้เลเซอร์แบบไม่มีรอยลากเลยนะครับไม่มีรอยในการต่อสู้ไม่มีรอยเท้าใดๆในที่เกิดเหตุซึ่งขัดกับพฤติกรรมของสัตว์กินซากหรือสัตว์นักล่าในธรรมชาติครับ นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีการพบพยานจำนวนมากที่อ้างถึงเห็นแสงสว่างประหลาดหรือวัตถุลอยในท้องฟ้าก่อนหรือหลังเหตุการณ์ชำแหละที่เกิดขึ้นนะครับ บางรายงานกล่าวว่าเห็นวัตถุรูปร่างกลมบินอยู่เหนือใกล้ฟาร์มเลยได้ยินเสียงที่มันผิดปกติในตอนกลางคืนจึงทำให้คนจำนวนมากโยงเหตุการณ์เข้ากับการลักพาตัวสัตว์โดย UFO เพื่อทำการทดลองนะครับ หรือแม้แต่เพื่อการตรวจสอบผลกระทบของสิ่งแวดล้อมต่อสิ่งมีชีวิตบนพื้นโลก ดังนั้นนะฮะลักษณะของซากสัตว์ที่ดูเหมือนว่าจะตกลงมาจากที่สูงจึงได้รับการอธิบายจากทฤษฎีจากการกระทำของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานที่มันแน่ชัดจากทางวิทยาศาสตร์หรือรัฐบาลใดๆเลยที่เป็นการยืนยันว่าไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ แต่ทฤษฎีนี้นะฮะยังคงได้รับความนิยมโดยเฉพาะผู้คนทั่วไปที่มีความเชื่อเรื่อง UFO อยู่เป็นทุนอยู่แล้วและผู้สอบสวนเหตุการณ์ลึกลับที่มีความสนใจกับเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ 2. ทฤษฎีการทดลองลึกลับของรัฐบาล Black Operation หรือ Government Experiments Theory อีกหนึ่งแนวคิดที่ได้รับความนิยมคือทฤษฎีว่าด้วยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือองค์กรลับภายใต้อำนาจรัฐบาลนะฮะอาจกำลังทำการทดลองเกี่ยวกับอาวุธชีวภาพเทคโนโลยีใหม่หรือผลกระทบของกัมมันตรังสีต่อระบบชีววิทยาของสิ่งมีชีวิตครับ ทฤษฎีนี้นะฮะก็มีจุดเริ่มต้นจากข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ชำแหละสัตว์มีจำนวนมากขึ้นเกิดขึ้นใกล้ฐานทัพทหารหรือพื้นที่ที่เคยมีการทดลองอาวุธนิวเคลียร์เช่นรัฐนิวเม็กซิโกและโคโลราโด มีผู้เสนอว่ารัฐบาลนั้นอาจจะใช้วัวเป็นตัวอย่างในการทดลองเพราะราคาถูกหาง่ายและอยู่ในฟาร์มที่เข้าถึงได้ง่ายในพื้นที่ที่ชนบทห่างไกลครับ การนำตัววัวออกมาผ่าตัดแบบลับๆในตอนกลางคืนนะฮะจากนั้นก็ปล่อยซากกลับลงมาโดยที่ไม่มีใครเห็นนั่นเองแหละนะครับ ซึ่งในสารคดี Unsolved Mystery ตอน Mysterious Mutilation ยังมีเกษตรกรบางคนแสดงความไม่ไว้วางใจทางการนะฮะ โดยกล่าวว่าเมื่อเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐกลับเพิกเฉยหรือรีบปิดคดีอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นการกระตุ้นความสงสัยว่าทางการนั้นอาจรู้อะไรมากกว่าที่เปิดเผยออกมาให้ประชาชนรับรู้นะฮะ บางทฤษฎีถึงขั้นเชื่อว่าการชำแหละสัตว์นั้นอาจเกี่ยวข้องกับโครงการควบคุมประชากร และการทดลองไวรัสใหม่ๆ หรือแม้แต่การติดตามผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากอาวุธชีวภาพที่มันรั่วไหล และไม่เคยมีการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสจากรัฐบาลทำให้ทฤษฎีเหล่านี้มีความแข็งแรงขึ้น แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันโดยตรงเช่นกันครับ 3. ทฤษฎีพิธีกรรมของลัทธิ Cult Theory ทฤษฎีนี้นะฮะตั้งอยู่บนแนวคิดว่าเหตุการณ์ชำแหละวัวอาจมีส่วนหนึ่งของพิธีกรรมของกลุ่มลัทธิหรือกลุ่มความเชื่อลึกลับ เช่นลัทธิซาตาน หรือกลุ่มความเชื่อในมนต์ดำนะฮะซึ่งอาจใช้สัตว์ในการบูชายัญทำพิธีกรรม หรือการทำเวทมนต์นะครับ ทฤษฎีนี้เริ่มได้รับความนิยมในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 ถึง 1980 โดยเฉพาะเมื่อมีการแพร่กระจายข่าวลือเกี่ยวกับ Satanic Panic ในอเมริกาครับ ซึ่งคนจำนวนมากนะฮะมีความเชื่อว่ากลุ่มลัทธิใต้ดินนี้ทำการลักลอบประกอบพิธีบูชายัญอย่างลับๆ ในป่า ในหุบเขา หรือฟาร์มที่เข้าถึงยากนะครับ บางกรณีของวัวที่ถูกพบว่าอวัยวะหลายอย่างเนี่ยหายไป แบบเฉพาะเจาะจงนะฮะ เช่นดวงตา ลิ้น หรืออวัยวะในการสืบพันธุ์ ซึ่งมันก็ตรงกับผู้ที่นิยมใช้กับพิธีมนต์ดำทำให้แนวคิดนี้นะฮะได้รับความสนใจจากนักสื่ออิสระและชุมชนท้องถิ่นในบางรัฐ อย่างไรก็ตามปัญหาหลักของทฤษฎีนี้ก็คือ ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับการพบร่องรอยของพิธีกรรม อย่างเช่นพวกเครื่องเซ่น หรือร่องรอยมนุษย์จำนวนมากในที่เกิดเหตุ ที่มารวมตัวกันเพื่อการประกอบพิธีกรรมอย่างที่เราเข้าใจนะฮะ นอกจากนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบพื้นที่ ก็ไม่พบหลักฐานของกลุ่มพิธีกรรมอย่างเป็นรูปธรรม แต่อย่างไรก็ตามครับ ลักษณะเฉพาะของรอยผ่าและการหายไปของอวัยวะสำคัญนั้น ยังทำให้ทฤษฎีนี้ไม่ถูกตัดออกไปเสียทีเดียวแหละนะครับ 4. ทฤษฎีทางธรรมชาติ Natural Predation and Decomposition Theory ทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ และนักชีววิทยาส่วนใหญ่นะฮะเชื่อถือมากที่สุดก็คือ การที่สัตว์ตายตามธรรมชาติ การถูกกินซากโดยสัตว์นักล่า หรือสัตว์กินซาก เช่นแร้ง สุนัขจิ้งจอก หรือแมลงพิเศษบางชนิดครับ ร่วมกับกระบวนการที่มันเน่าเปื่อยตามสภาพแวดล้อมนะฮะ โดยเฉพาะในพื้นที่ร้อนและอากาศแห้งแล้ง อาจทำให้เกิดลักษณะของรอยผ่าที่ดูเรียบเนียน หรือเป็นวงกลมได้ครับ เช่นดวงตาหรือลิ้นของสัตว์ก็มักจะแห้ง และหลุดเร็วที่สุดเพราะเป็นเนื้อเยื่อที่มันอ่อน อวัยวะในการสืบพันธุ์และทวารหนักมักจะถูกกินก่อนเพราะว่ามีเนื้อเยื่ออ่อนเช่นกันครับ ดังนั้นนะฮะสิ่งที่ดูเหมือนการผ่าตัดอย่างแม่นยำอาจเป็นแผลจากการย่อยสลายตามธรรมชาติก็เป็นได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะปัญหาของทฤษฎีนี้ก็คือมันไม่สามารถอธิบายได้ทุกกรณีโดยเฉพาะกรณีที่พบว่าไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียวโดยทั้งที่บาดแผลเนี่ยยังสดอยู่ครับหรือไม่มีร่องรอยเท้าหรือการลากร่างสัตว์เลยนะฮะแม้แต่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นหรือหิมะปกคลุมนอกจากนี้สัตวแพทย์บางรายที่ยังตรวจสอบก็ยังตั้งข้อสังเกตว่ารอยตัดบางแห่งเนี่ยมันเรียบเกินไปที่มันไม่น่าจะเกิดจากธรรมชาติได้นะฮะเหมือนกับว่ามันมีเครื่องมือความร้อนหรือแสงเลเซอร์ที่ใช้ในการผ่าตัด จึงทำให้บางกรณีนั้นไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นเพียงผลของธรรมชาติเท่านั้นแม้ทฤษฎีนี้จะเป็นคำอธิบายหลักจากทางฝั่งของวิทยาศาสตร์แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องถกเถียงกันอยู่มากเลยครับ ในปี 2023 นะฮะบริเวณรัฐเท็กซัสตอนเหนือของฮูสตันในเซาท์อีสต์เท็กซัสก็มีรายงานว่ามีการพบวัวเสียชีวิตที่ถูกตัดอวัยวะออกไปเป็นปริศนามากกว่า 10 รายงานแล้วนะฮะและยังไม่พบสาเหตุของผู้กระทำผิด ทำให้ทางรัฐและทั่วประเทศนั้นได้ออกประกาศให้รางวัลแก่ผู้ที่แจ้งเบาะแสผู้ที่กระทำผิดเพื่อนำตัวมาลงโทษตามกฎหมายหรือแจ้งเบาะแสอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวข้องเพื่อทำให้เกิดการระวังตัวและป้องกันเหตุในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ หลังจากได้ดูสารคดีตอนนี้แล้วนะฮะก็รู้สึกว่าเหตุการณ์วัวทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาและถูกชำแหละอวัยวะอย่างแม่นยำต่างก็ทำให้ผู้เชี่ยวชาญนั้นต่างงงและสรุปว่าไม่มีสัตว์นักล่าตัวใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่ต้องมารับผิดชอบต่อการตายของพวกมันเลยครับแม้แต่หลักฐานที่ชี้ไปถึงมนุษย์คนใดคนหนึ่งที่เป็นผู้กระทำนั้นก็ยังไม่มีเลยนะฮะแม้จะใช้ระยะเวลาในการติดตามหามาตั้งแต่ในช่วงปี 1970 แล้วก็ตามนั่นจึงทำให้ทางสารคดี Unsolved Mystery จึงโยงไปว่าน่าจะเป็นฝีมือของเอเลี่ยนและ UFO เอาซะเลยครับซึ่งถ้าใครไม่เชื่อเรื่องราวเหล่านี้นะฮะรับรองว่าสารคดีตอนนี้ดูแล้วก็ไม่ต่างกับเรื่องเหลวไหลทั้งเพ โดยส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นทางออกเดียวที่เป็นการสร้างเรตติ้งให้ดีกับทางสารคดีสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้นะฮะมากไปกว่าการนำเสนอเหตุผลที่ควรจะเป็นครับ แทนที่สารคดีนั้นจะนำเสนอภาพวัวตายจำนวนมากๆให้เราเห็นว่ามันมีความสำคัญขนาดไหนนะฮะและก็ควรเน้นไปที่สัตว์ที่ถูกค้นพบและวิเคราะห์ไม่นานหลังจากที่มันตายเสียก่อนตามหลักทางการแพทย์มากกว่าครับ ก็อย่างว่าแหละนะฮะการนำเสนอทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวหรือยานบินจากต่างดาวเนี่ยผู้กระทำนะฮะมันก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นดีมันเป็นเรื่องอะไรที่มีความลึกลับดีเหมาะสำหรับกับทางสารคดีที่จะนำมาเสนอเพื่อเป็นการเรียกแขกนะฮะทั้งนี้นะฮะมันขึ้นอยู่กับผู้ชมเองว่าจะเชื่อแบบไหนซึ่งถ้าใครสนใจก็ควรจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาเองแล้วค่อยตัดสินใจเรื่องราวเหล่านี้มากกว่าน่าจะดีกว่านะครับ